ที่เขาก่อเหตุนะครับ ก็ตามสันนิษฐานนะครับก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สีฟ้า รุ่นยามาฮ่าสปาร์คนะครับยามาฮ่าสปาร์คนะครับก็ ขอให้ระวังตัวนะครับ ถ้าท่านใดมักก็ บ่เป็นหยังนะครับท่านใดมักก็ออกไปรอ
แต่มาเป็นคนเฒ่าว่ะ
แต่ว่าสำหรับสำหรับผู้สาวบ่เป็นหยังเนี่ย ผู้บ่าว ครับก็
คนไทยดูก็เลยพูดไทยคน
ก็เลย
ทำนี่พอได้บ่เนี่ย พอมีติดบ่
ครับก็ขอให้ขอให้ระวังนะครับ เพราะว่ามันมัน มักขี่รถโฉบไปโฉบมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาหากล้องวงจรปิดบ่ได้นะครับ ทางทางตำรวจก็ ไล่ล่านะครับ แต่ว่าทางตำรวจตำรวจเขาก็ หากล้องบ่ได้ หากล้องบ่ได้ มันเหมือนว่า มันชำนาญพอสมควรนะครับชำนาญพอสมควร ก็เลยถ้าแม่นเห็นคนแปลกๆนะครับก็ให้แจ้งนะครับ ให้แจ้งให้เป็นหูเป็นตาซอยกันนะครับ มาเพื่อเขาจะบ่ได้โดน สิ่งมันนี้เกิดขึ้นนะครับ จับบ่ทันได้ครับอันนั้นอีกอันนึงครับ ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยคนเฒ่านะ ดีกว่าผู้สาวอีกครับ ความต้องการ
เป้าหมายคือคนแก่แบบนี้
ครับ
ไข้เลือดออกเด้อ
ครับ ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คงจะเป็นเรื่องโรคประจำถิ่นนะครับ ก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับ ก็คือ ประจำตลอดเลย ตอนนี้ก็ เน้นทางโรงพยาบาลทางสาธารณสุขนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับก็เรื่องความสะอาดนี่แหละครับ ที่เราเน้นที่สุดนะครับ แต่ก็อีกเรื่องนึงก็คือ การลดน้ำหนักนะครับ การลดน้ำหนัก อันนี้ผมก็เว้าเว้าได้เว้าได้บ่เต็มปากนะครับ แต่ทางผู้ช่วยผมลดลดสิบกว่าโลแล้วนะครับเราก็สามารถเฮ็ดได้เหลือแต่ผมนี่แหละ ผมกำลังที่จะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องนี่แหละซอยกันลด แล้ว แต่ละเดือนเราก็จะมาเบิ่งกันว่าใครจะลดหลายกว่ากันนะครับเขาก็อยากให้สุขภาพ ของเราแข็งแรงนะครับแต่ก็ได้พ่อหน้าพ่อตากันแบบนี้บ่แม่นมามื้ออื่นอ้วนอู้หูอู้หูเป็นไข้เป็นหนาวเที่ยวนะครับ นะครับก็อยากให้ปีใหม่นะครับได้สิ่งดีๆนะครับและร่างกายเจ้าของนะครับ อาจจะ การเงินการทองบ่ค่อยดีแต่ว่าก็ขอให้สุขภาพของดีนะครับ หรือท่านใดมีสิ่งใดที่อยากจะ บอกสอนนะครับทางผู้นำนะครับว่าอาจจะมี สิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องนะครับก็ชี้แนะได้นะครับ ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็เรื่อง งานบุญงานบวชงานแต่งงานศพนะครับก็มีการใส่เครื่องเสียงนะครับสำหรับบ้านเฮานะครับก็ ผมก็คงจะขอแจ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก็คงจะบ่เกินหกทุ่มนะครับ ก็คงจะ ดูแลกันนะครับซอยกันเพราะว่า มีอยู่เขตหนึ่งนะครับที่มีคนไปแจ้งนะครับว่าบ้านเฮาเสียงดังนะครับใครก็บ่อยากตายหรอกครับ แม่นบ่ตายแล้วแต่ว่าเฮาก็อยากเฮ็ดให้มันสมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบเพราะว่า บ้านไผบ้านมันนะครับเวลาถึงบ้านเจ้าของก็ คงจะเป็นคือกันนะครับเขาก็จัดแบบนี้แหละ ก็คงจะแม่ครัวชุดนี้แหละนะครับที่ได้ไปซอยกันนะครับก็มีอันใดเกิดขึ้นก็
หาหาก็มีแม่ครัวทำเอง
คงจะขอโทษขออภัยกันไปนะครับก็สิ่งใดอารมณ์บรรวยกันได้นะครับ ก็กำหนดก็คงจะหกทุ่มนะครับถ้าไม่เกินหกทุ่มก็จัง ว่ากันนะครับอันนั้นก็คือเกิน ขีดกำลังนะครับ ครับท่านอสมมีอย่างเพิ่มเติมบ่ ครับสำหรับผมเนี่ยบ่มีอย่างบ่มีหน้ามาสิผมก็โอ้ ดีใจนะครับ มีแต่คนมาที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเวลาเหตุการณ์เหตุงานก็มีแต่ชุดเก่าๆนี่แหละ
เรื่องเลยเรื่องไม่เลย
<laughs> ชุดนี้แหละนะครับ ครับถ้าผมมีอย่างนะครับผมก็คงจะรบกวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็คงจะขอปิดประชุมสวัสดีครับ